ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงคราม สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ตั้งอยู่ที่อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม อาศัยอาคารเรียนของโรงเรียนวัดบางกะพ้อมคงลาภยิ่งประชานุสรณ์ เปิดให้บริการแก่นักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ บริหารงานโดย ดร.อมรรัตน์ วงศ์สารภี ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงคราม ในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเข้ารับบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มและเตรียมความพร้อม จำนวนทั้งสิ้น 125 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 41 คน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงคราม ขอรับการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ตามเกณฑ์การประเมิน โรงเรียนคุณธรรมสพฐ.ระดับ3ดาวประกอบด้วย 4 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 โรงเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงคราม มีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ด้วยความมุ่งเน้นความสะอาด ปลอดภัย ใส่ใจการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดทักษะการเรียนรู้ด้วยการส่งเสริมกิจกรรมปลูกฝังด้านคุณธรรม สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณธรรม มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีแผนปฏิบัติการประจำปี กำหนดโครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนส่งเสริมด้านคุณธรรม มีการประเมินและสรุปรายงานผลการดำเนินงาน เพื่อนำผลการประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง สถานศึกษามีการระดมความคิด ค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกและคุณธรรมอัตลักษณ์ร่วมกัน ผู้บริหารครู บุคลากรและนักเรียน ถือปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือ กตัญญู รู้รับผิดชอบ มีวินัย อยู่พอเพียง เป็นไปตามกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.สถานศึกษามีจัดทำข้อมูลสารสนเทศในกลุ่มบริหารงาน มีการจัดป้ายนิเทศให้ความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญต่างๆ เพื่อการส่งเสริมคุณธรรม มีการจัดทำเอกสารเผยแพร่ เช่น แผ่นพับ วารสาร และมีการเผยแพร่การดำเนินงานผ่านช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น LINE Facebook เว็บไซต์ Pinterest เป็นต้น มีการสร้างเครือข่ายภายในโรงเรียน โดยครูผู้สอนร่วมวิเคราะห์ลักษณะความพิการของผู้เรียนเพื่อการแก้ปัญหาต่างๆ ด้วยโครงงานคุณธรรมในชั่วโมง PLC มีการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนกับโรงเรียน โดยการทำข้อตกลงความร่วมมือกับโรงเรียนอนุบาลสมุทรสงคราม การทำข้อตกลงความร่วมมือกับศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา 5 จังหวัดสุพรรณบุรี รวมทั้งศึกษาดูงานในสถานศึกษาต่างๆ เพื่อสร้างเครือข่ายการทำงานร่วมกันของสถานศึกษา มีการสร้างเครือข่ายกับหน่วยงานภายนอก โดยการทำข้อตกลงความร่วมมือขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม รวมทั้งมีการสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาคือวัดดาวดึงส์และวัดบางกะพ้อมในการร่วมขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขหนกลาง ประจำปีพุทธศักราช 2565 สถานศึกษาผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ Integrity and Transparency Assessments ITA มีผลการประเมินภาพรวม เฉลี่ยร้อยละ 82.18 อยู่ในระดับ B และผ่านการรับรองโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ด้านที่ 2 ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรมดำเนินการขับเคลื่อนการบริหารงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ด้วย SCRUM MODEL นิเทศ ติดตามการดำเนินงานโครงการอย่างต่อเนื่อง และดำเนินการประเมินผลการดำเนินงานเพื่อพัฒนาการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ บริหารสถานศึกษาด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมตรวจสอบได้ ผู้บริหารประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีและได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติ จนเห็นเป็นผลงานเชิงประจักษ์ในรางวัลข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ปีงบประมาณ 2565 ด้านที่ 3 ครู ครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อออกแบบการเรียนรู้จัดกระบวนการเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อปลูกฝังคุณธรรมแก่ผู้เรียน ครูผู้สอนและพี่เลี้ยงเด็กพิการทุกคนมีการสร้างสื่อการเรียนการสอนให้เหมาะกับผู้เรียนแต่ละบุคคลตามประเภทความพิการ เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้เรียน จนสามารถถ่ายองค์ความรู้แก่เพื่อนครูในสถานศึกษาเดียวกัน และเพื่อนครูต่างสถานศึกษาที่มาศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติ ปรากฏเป็นผลงานเชิงประจักษ์ในปีการศึกษา 2565 ทั้งรางวัลระดับชาติ ระดับภาค และระดับจังหวัด ด้านที่ 4 นักเรียน นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรม สพฐ สามารถร่วมกิจกรรมเสริมประสบการณ์ด้านคุณธรรมจริยธรรม และโครงงานคุณธรรมที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ นักเรียนสามารถเป็นผู้นำและผู้ตามในการดำเนินกิจกรรมได้เหมาะสมตามศักยภาพของแต่ละบุคคล จนได้รับรางวัลที่เห็นเป็นผลงานเชิงประจักษ์ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 หลากหลายรางวัลที่เกิดจากความมีวินัยและการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องของผู้เรียน ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งและส่งเสริมสนับสนุนในการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อก้าวสู่สถานศึกษาที่มีความพร้อมด้านคุณธรรมเป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคมต่อไป